สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 1 อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณใน 9 วันนี้ครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่นะครับผมขอให้คุณนั้นตั้งจิตให้มั่น แล้วมองมาที่หน้าไพ่ นึกถึงเรื่องดีๆ สิ่งดีๆที่อยากจะให้เกิดขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่กันครับ โอเคมาครับ 9 วันนี้ไม่นานครับแต่ก็ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญของใครหลายๆคนเหมือนกันนะครับ นะครับ ต้องบอกว่าอาจจะเป็น9วันสำคัญนะครับ มากๆในการเรียนรู้ในการเติบโต เป็น9วันที่มีความรู้สึกกดดันมีความรู้สึกว่าต้องจริงจังต้องโฟกัส ต้องเต็มที่กับอะไรบางอย่างเหมือนมากๆเลยนะคนกองนี้เนี่ยต้องบอกว่า ผมว่าคนกองนี้กำลังตั้งใจทำอะไรบางอย่างอยู่นะครับกำลังเรียนรู้กำลังเจอกับเรื่องอะไรบางอย่างที่คุณต้องลงลึกกับมันคุณต้องโฟกัสกับมัน แล้วคุณก็รู้สึกกดดันกับตัวเองพอสมควรหรือว่าอาจจะกดดันมากเลยทีเดียว สิ่งสำคัญที่ผมอยากบอกคนกองนี้ก็คือว่า คุณจะกดดันตัวเองไม่เป็นไรครับไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร แต่ เราไม่สามารถ ทำให้ทุกคนพอใจ ในตัวเราได้ คือถ้าคนอื่นคาดหวังในตัวเราเนี่ยเราไม่สามารถทำทุกอย่างให้กับคนอื่นได้ เพราะฉะนั้นบางครั้งเราต้อง รู้จักตัวเอง เราต้องมีขอบเขตของตัวเองเราต้องบางครั้งเราต้องกล้าที่จะทำให้คนอื่นผิดหวังบ้าง เพราะถ้าเราทำให้ถูกใจให้ตรงความต้องการของทุกคน เราเนี่ยแหละครับที่จะ ไม่แฮปปี้ เราเนี่ยแหละครับที่จะเครียดแล้วก็ไม่มีความสุข นะครับ ไปกันต่อครับ The Chariot ครับ10ไม้ครับน่าจะ งานหนักนะครับหรือว่าเจอเรื่องที่แบบเหนื่อยนะครับ คือพลังงานรู้เลยว่าเหนื่อยนะครับ ท้ออยากยอมนะฮะ แต่ก็จัดการจนได้นะครับ The Hermit ครับ6ดาบครับ ผมว่าหลังจาก9วันนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคือ มันจบลงอ่ะคืออะไรที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้เราเหนื่อยสิ่งที่ทำให้เราท้อหรือว่าทำให้เรากดดันหรือว่าเครียดเกินไปสุดท้ายอ่ะพอเราจัดการมันได้แล้วพอเราผ่านมันมาได้แล้วอ่ะ มันก็มีความสุขอ่ะนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายคำหนึ่งที่ผมไม่อยากบอกเลยก็คือว่า เวลาเจอปัญหาอะไรอย่ายอมแพ้ คือสู้ สู้อย่างเต็มที่ครับสู้ไปเลยครับทำไปเลยครับ เพราะว่าถ้าเรายิ่งหนีหรือว่าเรายิ่งไม่สู้หรือว่าเราไม่เผชิญหน้ากับมันเนี่ย สุดท้ายมันจะไม่มีอะไรดีขึ้นครับมันจะแย่ นะเหมือนกันครับเวลาที่คุณมีความคิดอะไรเวลาที่คุณมีอะไรที่คุณอยากทำขอให้คุณลงมือทำไปเลยครับ เพราะถ้าคุณมัวแต่คิดเนี่ยคิดเท่าไหร่ก็ไม่จบครับคิดเท่าไหร่ก็ไม่มีความสุขครับ การลงมือทำเนี่ยแหละที่จะทำให้เรามีความสุข นะครับทำให้เราเจอความหวังแล้วก็ มีวันที่ดีขึ้นมากกว่าเดิม ซึ่ง คนกองนี้เนี่ยต้องบอกว่าในช่วง9วันนี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหนื่อย เหนื่อยมากด้วยเอาผมพูดตามตรงว่าเหนื่อยมากนะ เครียดกังวลนะครับแต่ว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ทุกอย่างจะจบครับคือเหมือนกับ ถ้าเป็น9วันนี่คือ9วันที่กำลังแข่งขันอะไรบางอย่างอยู่ทุกวันเลย จนจบการแข่งขันนะ คือมันจะมีวันจบคือมันจะมีวันจบครับไม่ใช่ว่ามันไม่มีวันจบเลยมันมีวันจบ แล้วพอจบแล้วเนี่ยปุ๊บ สุดท้ายเราจะรู้สึกดีกับตัวเอง เราจะรู้สึกโอเคขึ้นแฮปปี้ขึ้นสบายใจขึ้นคนกองนี้เหมือนคนที่แบบ กำลังรับผิดชอบกับอะไรบางอย่างที่ได้รับมอบหมายมาหรือว่ากำลังนั่งหรือว่ากำลังอยู่ในช่วงเวลาที่กำลังสอบกำลังเตรียมตัวอะไรบางอย่างมันก็มีความกดดัน มีความยากมีความเครียดเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เด็กถ้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วง9วันนี้เนี่ยค่อนข้างโดดเดี่ยว นะบอกตามตรงเลยว่าพลังงานค่อนข้างโดดเดี่ยวค่อนข้างเหงานะถึงแม้ว่าจะมีคนรักมีคู่ครองเนี่ยคุณ ก็ยังแบบยังคงรู้สึกเหงายังคงรู้สึกโดดเดี่ยวเพราะว่า คุณอาจจะต้องพยายามทำอะไรด้วยตัวเองเป็นหลักจะไปหวังพึ่งใครอะไรไม่ได้นะครับช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ เขาเรียกว่าฝึกตัวคุณนะครับกำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการเรียนรู้พยายามก้าวผ่านกับสิ่งต่างๆไปด้วยตัวเองนะครับ คือบางคนก็ทำงานหนักจนไม่มีเวลา นะหรือว่ากำลังหมกมุ่นกำลังตั้งใจกับเรื่องอะไรบางอย่างจนแบบไม่ได้ไปโฟกัสเรื่องอื่นนะครับ Justice ครับ The Tower ครับ เด็กดาบครับ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกองนี้เนี่ยต้องบอกว่า เป็น 9 วันที่ คุณต้องสู้หน่อยนะเราจะพูดตามตรงต้องสู้หน่อยแล้วก็พยายามใช้เหตุผลในการตัดสินใจเยอะๆนะครับและไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ทุกอย่างเป็นเรื่องดีเสมอนะครับ นะจำเอาไว้เลยนะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทุกอย่างเป็นเรื่องดีเสมอทุกอย่างเป็นเหตุผลของมันนะครับ เป็น 9 วันที่เดือดมากนะครับคนกองนี้นะครับ อ่ะสุดท้ายนี้ครับพลังงานจากองค์พ่อพระพิฆเนศท่านบอกว่า จงมีความคิดในเชิงบวกครับเพราะความคิดดีความคิดในเชิงบวกนั้น จะเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเราเสมอนะครับ ถ้าเรารอจนกว่าจะพร้อมเราจะต้องรอไปตลอดชีวิตครับผมขอให้คุณนั้นพบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตและเจอคลิปหน้านะครับทุกคน สำหรับคนที่เลือกไพ่ กองที่2ครับ อะไรจะเกิดขึ้นกับคุณ ใน 9 วันนี้ ก่อนที่เราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่ ผมขอให้คุณนั้นตั้งจิตให้มั่น และมองมาที่หน้าไพ่ครับ นึกถึงเรื่องดีๆสิ่งดีๆที่อยากจะให้เกิดขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่ม เปิดพลังงานจากหน้าไพ่กันครับ โอเคครับมา ขอพลังงานนำทาง3ใบครับ คือต้องบอกจริงๆนะว่า 9 วันนะมันเป็นช่วงเวลาแค่อาทิตย์นิดๆอ่ะอาทิตย์อีกกับอีก2วันนะครับ ซึ่ง มันเป็นช่วงเวลาที่สั้นนะครับแต่ว่ามันบางครั้งมันก็เป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่เลือกกองที่2อ่ะ อันดับแรกเลยนะพลังงานตรงนี้เนี่ย ในช่วง9วันนี้นะครับ คุณต้อง เขาเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณต้องจัดการหรือเคลียร์ชีวิตตัวเองอ่ะนะครับ คุณมีเรื่องอะไรที่คุณต้องทำคุณต้องทำนะครับ ทำให้มันเสร็จ นะครับคุณต้องอย่าเพิ่งรีบร้อน คือสมมตินะว่า ถ้าคุณกำลังเดินอยู่อ่ะนะคุณกำลังชีวิตถ้าเหมือนชีวิตกำลังเดินไปข้างหน้านะครับ ช่วงเวลานี้คือ รองเท้าคุณน่ะข้างหนึ่งอ่ะมันอาจจะพัง นะครับ ก่อนที่คุณจะเดินไปข้างหน้าคุณต้องหาวิธีการ เปลี่ยนรองเท้าใหม่หรือซ่อมรองเท้าอันเนี้ยให้ได้ก่อน ไม่ใช่ว่าเดินไปเรื่อยๆนะครับมันไม่ดีแน่นอนชีวิตเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันต้องมีช่วงเวลาที่หยุดเดินบ้าง มันต้องมีช่วงเวลาที่ได้พักได้เช็คว่าร่างกายเราเป็นยังไงนะครับเราพร้อมไหมเราลืมหรือพลาดตรงไหนไปหรือเปล่าเราเดินถูกทางหรือเปล่า ซึ่ง ในช่วง9วันนี้เป็นช่วงที่ตัวคุณเองเนี่ย ต้องกลับมาดูก่อนต้องกลับมาคิดก่อนว่าเรากำลังไปถูกทางหรือเปล่าเรากำลังทำอะไรอยู่เรากำลังพลาดอะไรตรงไหนไป เราเคลียร์หรือจัดการภารกิจของเราที่ยังค้างคาอยู่เสร็จแล้วหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่จงทำมันให้เสร็จนะครับอย่าค้างคา นะผมว่า9วันมันก็เป็นช่วงเวลาที่เยอะมากๆถ้า จะจัดการกับเรื่องอะไรในชีวิต นะครับอย่างน้อยขอแค่ได้เริ่มขอแค่ได้ลองขอแค่ได้เป็นการปรับตัวนะครับ ผมว่ามันก็ดีแล้วเพราะฉะนั้นผมว่า9วันนี้เป็นช่วงเวลาที่อาจจะต้องปรับตัวต้องปรับเปลี่ยนต้องเปลี่ยนแปลงต้องยืดหยุ่น กับชีวิตให้มากขึ้นนะครับเป็น9วันที่อยากให้รอ ให้พร้อมให้เคลียร์ให้จบแล้วค่อยเริ่มนะครับจะดีกว่า The Chariot ครับ The Sun ครับ9เหรียญครับ นะดูนะครับ The Sun นะครับพลังงานที่ดีที่สุดในหมวดไพ่ขึ้นมาอีกแล้วครับ ช่วงนี้ The Sun ขึ้นบ่อยมากนะครับ1เหรียญครับ The Devil ครับ 7ดาบครับ ราชาไม้ครับ อัศวินไม้ครับ 10ดาบครับ 8ถ้วย 7ถ้วยครับ แล้วก็8เหรียญครับ คือ จริงๆนะ พลังงานของคนกองเนี้ย ตามที่พลังงาน3ใบแรกบอกเลยอะ คือสถานการณ์ชีวิตหรือว่าดวงของคุณตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดวงคุณดีนะครับ แต่ว่ามันมีบางอย่างที่ มันต้องเคลียร์ให้จบนะ บางคนเนี่ยในช่วง9วันนี้เนี่ย อาจจะปิดหนี้สินที่มีได้ บางคนอาจจะทำอะไรบางอย่างสำเร็จ ปัญหาที่เกิดขึ้นจะจบใน9วันนี้ และต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการเริ่มต้นเป็นสิ่งที่ดี เพราะเราจัดการทุกอย่างดีแล้วอะ ซึ่ง ต้องบอกว่าพลังงานของคนกองนี้เนี่ยพอได้ The Sun ขึ้นมาเนี่ยผมค่อนข้างสบายใจนะผมอุ่นใจเลยเพราะว่า The Sun เนี่ยเป็นพลังงานที่ดีที่สุดในหมวดไพ่และยังมีในเรื่องของ9เหรียญและ8เหรียญมา ซึ่งหมายความว่าคนกองนี้เนี่ยเป็นคนที่หาเงินเก่งนะครับเป็นคนที่หาเงินเก่งเป็นคนที่มีความรับผิดชอบเป็นคนที่มีหัวคิดที่ดีอ่ะหัวคิดที่จะแบบขยันน่ะนะครับคือขยันเก่งอดทนนะนี่คือคนกองนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความพยายามหรือความมุ่งมั่นอะไรก็ตามแต่บางครั้งเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยอยากมุ่งหน้าต่อไปแต่ว่าบางครั้งคุณอาจจะหลงลืมว่า มันมีบางอย่างที่ยังค้างคาต้องทำซึ่ง ดวงของคนกองนี้เนี่ย ปล่อยให้อะไรค้างคาในชีวิตไม่ได้ เอาไว้ง่ายนะครับถ้ามีหนี้สินก็ต้องรีบปิด มีปัญหาเรื่องอะไรต้องรีบจัดการ ไม่ควรปล่อยให้ค้างคาเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ย ชอบความก้าวหน้าชอบการเติบโต นะครับถ้าคุณทิ้งบางอย่างเอาไว้ข้างหลังแล้วคุณไม่จัดการให้เสร็จสิ้น ไม่ทำให้เคลียร์ เป็นปัญหาแน่ในอนาคต นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกองนี้เนี่ย ถ้ามีปัญหามีเรื่องอะไรต้องจัดการมีเรื่องอะไรต้องทำนะไม่ใช่แค่ว่าต้องมีปัญหานะบางคนเนี่ย อาจจะไม่มีปัญหาอะไรเลยในช่วงนี้นะครับ แต่ถ้ามีเรื่องต้องทำนะครับคือเรารู้ตัวว่ามันมีบางอย่างที่เราต้องเริ่มแล้วมันมีบางอย่างที่เราต้องทำแล้วขอให้คุณทำขอให้คุณเริ่มนะครับ ชีวิตของตัวคุณมันก็ต่อจากนี้ไปมันก็จะเดินหน้าต่อไปได้อย่างราบรื่นมากขึ้นนะครับ สี่ถ้วย อัศวินเหรียญนะฮะ คนกองนี้นะครับถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเบื่อนะครับ พยายามพูดตรงๆนะครับ ออกไปใช้เงิน ไปพักผ่อนบ้าง เพราะคนกองนี้บางครั้งเนี่ยเป็นคนที่เก็บเงินนะเป็นคนที่ มีความประหยัดนะใช้เงินยาก แต่ว่าเป็นคนหาเงินเก่งนะเป็นคนเก็บเงินเก่งด้วยนะเพราะฉะนั้นบางครั้งออกไปใช้จ่ายไปใช้เงินบ้างแต่ก็ใช้ด้วยความพอดีนะครับใช้เงินด้วยความพอดีนะครับ นะอย่าประมาทกับการใช้เงินนะครับคือพยายามให้ของขวัญตัวเองบ้างนะครับถ้ารู้สึกเบื่อออกไปเที่ยวไปพักผ่อนอะไรบางอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปซื้อของที่ตัวเองชอบหรืออยากได้บ้างนะครับ6ถ้วย10ไม้9ดาบ แล้วก็รีเบิร์ตนะครับอ่ะ สุดท้ายนี้ต้องบอกว่าในช่วง9วันนี้เนี่ย เรื่องหลักๆก็คือจะต้องจัดการกับบางอย่างที่ค้างคาจะต้องลงมือทำกับบางอย่างที่ต้องลงมือทำนะถ้าไม่ทำถ้าไม่เคลียร์ความคิดมาก จะกัดกิน ตัวคุณนะคือมันจะเป็นความคิดมากที่ มีบางอย่างคิดอยู่ในหัวนะครับ สุดท้ายคุณต้องลงมือทำต้องจัดการให้ได้นะขอให้ได้เริ่มก็พอ ไม่จำเป็นต้องเป็นการจัดการให้เสร็จสิ้นแต่ขอให้ได้เริ่มขอให้ได้ลองขอให้ได้ทำเพราะฉะนั้นจะเป็น9วันที่มีการปรับมีการเปลี่ยนมีการเริ่มมีการทดลอง นะมีการทำอะไรบางอย่างนะครับ เป็นช่วงเวลาที่สำคัญเหมือนกันนะคนที่เลือกกองที่2นะครับ ความเข้าใจตัวเองนะครับการตื่นรู้การตรัสรู้นะครับคือคนกองนี้เนี่ยนะ ใน9วันนี้พลังงานของตัวคุณนะมันเป็นการที่คุณจะหยุดเดินนะครับ หยุดเดินไปข้างหน้าแต่บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณหันหลังกลับไปมองข้างหลัง นะว่าคุณพลาดอะไรไปหรือเปล่ามันจะเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างมีอดีตมาเกี่ยวข้องด้วย มีบางอย่างที่มันค้างคามาเกี่ยวข้อง มีบางอย่างที่ยังนึกถึงมาเกี่ยวข้อง นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันยังติดอยู่ในใจมันจะต้องออกไป ใน9วันนี้ นะครับก็ขอให้คุณนั้นพบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยและเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน อะไร จะเกิดขึ้นกับคุณ ใน9วันนี้ครับ คนที่เลือกไพ่กองที่3ก่อนที่เราจะเริ่มเปิดพลังงานจากหน้าไพ่นะครับ ผมขอให้คุณนั้นตั้งจิตให้มั่น และมองไปที่หน้าไพ่ นึกถึงเรื่องดีๆสิ่งดีๆที่อยากจะให้เกิดขึ้น ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่ม เปิดพลังงานจากหน้าไพ่กันครับ โอเคครับมา ขอพลังงาน3ใบครับ ช่วย นำทางคนที่เลือกกองที่3ครับ9วันครับ9วันเป็นช่วงเวลาที่ไม่นานครับแต่ก็ บางครั้งมันเป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับของใครหลายๆคน ซึ่งต้องบอกว่าคนที่เลือกกองที่3ผมพูดตามตรงว่าในช่วง9วันนี้จะ มีบางอย่าง ผมไม่อยากพูดว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะบอกก็คือมันคือการพัดผ่าน บางสิ่งบางอย่างเข้ามา ในชีวิตคุณ ซึ่งหมายความว่ามันจะมีบางอย่างเข้ามาพัดผ่านเข้ามานะครับ เป็นสิ่งที่มันต้องเกิดขึ้นนะครับ ต้องบอกแบบนี้เลยว่ามันต้องเกิดขึ้น หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับมันเป็นการเปลี่ยนแปลงมันเป็นสิ่งที่ โชคชะตานำมาให้เรา ซึ่ง มันจะเป็นเรื่องที่ดีครับมันจะเป็นเรื่องที่ดีแต่ว่า บางคนน่ะอาจจะคิดว่าไม่ชอบอาจจะคิดว่าไม่ดีแต่มันเป็นเรื่องที่ดี สุดท้ายและท้ายสุดแล้วคุณจะเข้าใจในสิ่งที่มันเกิดขึ้น คุณจะเข้าใจสิ่งที่มันเป็นนะครับ เพราะการเปลี่ยนแปลงและสิ่งที่มันกำลังจะเข้ามาเนี่ยนะครับมันเป็นสิ่งที่จะเข้ามาช่วย ทำให้อะไรหลาย ๆ อย่างดีขึ้นและหลาย ๆ ครั้งมันเป็น เพราะตัวคุณด้วยแหละที่ดึงดูดเข้ามานะครับ คือผมบอกเลยนะว่า สิ่งที่มันกำลังจะเป็นพัดผ่านเข้ามาเป็นสายลมแล้วกันเป็นสายลมที่จะพัดผ่านเข้ามาในครั้งนี้เนี่ย มันจะเข้ามาช่วยทำให้คุณเนี่ยมีชีวิตหรือ ได้รับในสิ่งอะไรบางอย่างที่คุณอยากได้ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเหตุผลของมัน มันจึงเกิดขึ้นมันจึงผ่านเข้ามานะครับ สี่เหรียญครับ Justice ครับ 2ดาบครับ7ไม้ครับ ราชินีดาบครับ7ดาบครับ3ถ้วยครับ เด็กดาบครับ ราชาไม้ครับ และ The Lover ครับ อ่ะ บอกแบบนี้เลยว่า คนที่เลือกไพ่กองที่3นะครับ9วันนี้จะเป็น9วันที่ คุณต้องคิด จะเป็น9จะเป็นอาทิตย์ถ้าตีเป็นอาทิตย์คือ อาทิตย์นี้มีเรื่องที่คุณต้องคิดมีเรื่องที่คุณต้องตัดสินใจ มันจะไม่ใช่อาทิตย์ที่ เรียบง่ายนะครับคือ คุณต้องเตรียมตัวคุณต้องสนุกกับมัน มันจะไม่ใช่9วันที่ง่ายแน่นอนมันจะเป็น9วันที่คุณต้องใช้ความสามารถใช้ความคิด นะครับ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เรียกได้ว่า มันเกิดหลายเรื่องอะ มันมีหลายเรื่องเข้ามาทำให้คุณต้องคิดเพราะอย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าคนกองนี้เนี่ยนะครับมันจะมีแบบเป็นเรื่องของสายลมนะครับพัดผ่านเข้ามา เป็นเรื่องของอะไรบางอย่างที่ คุณต้องเตรียมรับมือกับมันนะครับ ซึ่งมันเป็นการเปลี่ยนแปลงมันเป็นเรื่องของบางอย่างที่คุณต้องเข้าใจนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจหรือใครที่เป็นหัวหน้าเนี่ยจะเข้าใจ เรื่องแบบนี้ดี เพราะว่า ทุกการ ทำธุรกิจหรือว่าการจัดการอะไรหลายอย่างที่เป็นเรื่องใหญ่นะครับ มัน เราไม่สามารถคาดเดาได้ว่าวันนี้จะเป็นอย่างนี้ วันนี้จะเจอแบบนี้คือบางครั้งมันก็จะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่คาดไม่ถึงเข้ามา สิ่งที่เราทำได้คือเราต้องจัดการ ต้องแก้ไขไม่ใช่หลีกหนี เพราะฉะนั้นชีวิตก็เหมือนกันครับ เวลาที่ชีวิตเจออะไรเข้ามาเนี่ยอย่าหนี ต้องสู้ เดินหน้าสู้เดินหน้าจัดการ คีย์หลักๆนะที่อยากจะฝากให้คนกองนี้ทำก็คือว่าต้องโฟกัส โฟกัสหมายความว่าต้องรู้ว่า ควรทำอะไรก่อนใน9วันนี้ อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำต้องรู้ต้องจัดการให้ดีต้องจัดการให้ได้ นะครับแล้วคนกองนี้นะ พยายามใช้เหตุผลเยอะๆในช่วงอาทิตย์นี้นะครับอย่าให้อารมณ์นำทางเด็ดขาด ไม่อย่างนั้นพังแน่ ถ้าคุณ ใช้เหตุผลใช้สติในการจัดการในการแก้ไขในการตัดสินใจอะไรก็ตามแต่ ทุกอย่างจะดีทุกอย่างจะราบรื่น นะครับเพราะว่าคนกองนี้ใน9วันนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะมีนั่นมีนี่เข้ามาทำให้คุณต้องรับผิดชอบทำให้คุณต้องคิดต้องแก้ไขต้องหาทางนะครับ อัศวินเหรียญครับ10ถ้วยครับดีใจด้วย10ถ้วยมาแล้วนะครับจริงๆนะผมบอกเลยนะว่า ใครที่ได้10ถ้วยเนี่ย นะดีใจจริงๆนะแล้วยิ่งถ้าแบบออกมาตอนท้ายๆเนี่ยยิ่งดี เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าในช่วง9วันนี้เนี่ยใครไม่ต้องท้อไม่ต้องท้อนะครับ คือมันไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้มันจะมีแค่บางอย่างที่โอเคแหละ คุณอาจจะต้องลงมือหน่อยต้องสู้หน่อยนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยคุณทำได้แน่นอนแล้วก็ มันมีความสำเร็จรอคุณอยู่นะครับ มันมีความสำเร็จรอคุณอยู่มันมีเรื่องดีๆรอคุณอยู่เพราะฉะนั้นถ้าคุณมีอะไรต้องทำถ้าคุณมีอะไรต้องจัดการขอให้จัดการขอให้ทำให้ดี นะครับและจะเกิดข่าวดีเกิดความสำเร็จเกิดความสุขเข้ามาแน่นอนนะครับ8ไม้ เดอะแมจิเชียนราชินีดาบนะครับ คือต้องบอกเลยนะว่าคนกองนี้เนี่ยนะครับ ผมเชื่อนะว่า9วันนี้เป็น9วันที่สำคัญมากๆแล้วเป็น9วันที่มันจะเป็นการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดี เป็นการสร้างการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าก่อนสิ้นปีนี้เนี่ย ฟังผมให้ดีนะครับ คนกองนี้เนี่ยชีวิตจะเติบโตมาก นะชีวิตจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามามากนะครับ บางคนเนี่ยเดี๋ยวจะมีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศ มีโอกาสได้ทำอะไรบางอย่างใหม่ๆที่มันแสดงให้เห็นถึงผลลัพธ์ของความพยายามของตัวคุณ แสดงให้เห็นถึงความสำเร็จของความก้าวหน้าในชีวิตตัวคุณ นะครับเพราะฉะนั้นคนกองนี้ต้องบอกว่าคุณกำลังจะมีสิ่งดีๆเข้ามานะครับ คุณเป็นส่วนหนึ่งของความยิ่งใหญ่ครับนั่นหมายความว่าเราทุกคนสามารถ ทำอะไรบางอย่างเพื่อทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้นได้ ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นใครถ้าเรารู้ว่าเรา เกิดมาเพื่อเป็นใครเกิดมาเพื่อทำอะไร ผมว่า เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเราเองให้ดีขึ้นได้ ไม่ว่าจุดเริ่มต้นของเราจะมาจากจุดไหน แต่ถ้าเรารู้จักตัวเอง ผมว่าชีวิตของเราก็จะดีขึ้นได้ ด้วยตัวเราเองด้วยนะครับ อ่ะสุดท้ายนี้ครับ ในเมื่อไม่มีอะไรที่แน่นอนทุกอย่างก็เป็นไปได้ทั้งนั้นครับผมขอให้คุณนั้นพบเจอแต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตและอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับทุกคน